สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจ Travel Me นะคะ วันนี้เราก็จะมาแชร์ 30 วิธีในการประหยัดเงินกินอยู่เที่ยวและใช้ชีวิตในออสเตรเลียกันค่ะ How to save money in Australia สถานการณ์ปัจจุบันเนาะก็มีหลายๆปัจจัยที่เกิดขึ้นที่มีการเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้การใช้ชีวิตของพวกเรานะคะ หลายๆคนที่อยู่ในออสเตรเลียอาจจะเข้าใจการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะ condition ของ วีซ่านักเรียนหรือวีซ่าต่างๆนะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ แล้วก็มันก็ส่งผลถึงการทำงานของเรารายได้ของเราและการใช้ชีวิตของเราไม่เพียงแต่คน นักเรียนต่างชาติเท่านั้นนะคะ แต่ยังหมายรวมในประเทศด้วยนะคะ หรือคนออสซี่เองก็เหมือนกัน มีสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปทำให้คนหันมาประหยัดกันมากขึ้น รัดเข็มขัดกันมากขึ้นนะคะนั้นการใช้ชีวิตทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปทั้งหมดนะคะ รวมถึงค่าครองชีพ ค่าใช้จ่ายในเรื่องต่างๆ การกินการอยู่เรื่องที่พักก็เพิ่มสูงขึ้นนะคะ มันทำให้เราต้องวางแผนการเงินและประหยัดกันมากๆเลยนะคะ นี้นะคะเราก็จะบอก 30 วิธีกับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถทำตามกันได้เลยนะคะ เป็นวิธีที่ ธรรมดาง่ายๆเบสิกหรือว่าเป็นใช้ชีวิตประจำวันของเราทุกคนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราจะใช้วางแผนการเงินยังไงนะคะ ให้ตรงตามเป้าหมายของเราเนาะแล้วหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาแชร์ 30 วิธีที่จะประหยัดเงินกินอยู่ในออสเตรเลียกันค่ะ ดังนั้นไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
1. Shopping bag ให้เพื่อนๆพกถุงผ้าติดตัวไว้เสมอ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของถุงช้อปปิ้ง 2. Bottled water ให้เพื่อนๆพกขวดน้ำติดตัวไว้เสมอ เพื่อประหยัดค่าน้ำ 3. Fresh Market ซื้อผักผลไม้ที่ตลาดสด เราจะได้ผักผลไม้ที่สดใหม่อยู่เสมอตามฤดูกาล โดยที่นี่นะคะ เราไปที่ Patty Market อยู่กลางใจเมืองของเราเลย และที่สำคัญนะคะ ที่นี่เวลาใกล้ปิดประมาณ 6 โมงนะคะ ก็จะมีผักผลไม้ที่ลดราคากระหน่ำ Summer Sale กันเลยทีเดียว เพื่อนๆสามารถซื้อผักหรือผลไม้ได้ในราคาเพียง 1 ดอลเท่านั้น
ใส่แกงจืดพอดีอ่ะ
ฟักมันดูหนุ่มไหมที่รัก หรือว่าก็ได้
มัน แล้วมันต้องแก่
เออ ใส่หมดเลย ถ้าไม่หอมก็แครอทก็ได้นี่ ใส่มันเพราะอะไร <laughs> มีหัวมันด้วย3 อัน 5นะจ๊ะ
ใส่มันเหรอ
อืม
เราชอบมาซื้อผักผลไม้ที่นี่มากๆค่ะ เพราะจะได้ของตามฤดูกาล รวมถึงไข่ไก่ขนาด 800 กรัม ราคาจะถูกกว่าที่อื่นค่ะ และเนื้อหมูสับกระดูกหมู ถ้าเราซื้อ 2 กิโลขึ้นไปเราก็จะได้ราคาพิเศษค่ะ
นี่คือของที่เราซื้อมาทั้งหมดเลย มี ผักกาด หอม กระเทียม หมู นี่ กระดูกหมูแล้วก็หมูสามชั้น ก็มี อะโวคาโด ฟัก ลาบ ผัก อันนี้เขาเรียกผักอะไรเนี่ยเหรอกวางตุ้งเหรอ ผักกวางตุ้ง
บอกชอย
บล็อกชอยอะ กล้วย แดง
4. ช้อปปิ้ง Coles ทุกวันพุธ และช้อปปิ้งที่ Woolworths ทุกวันพฤหัสค่ะ 2 วันนี้จะเป็นวันที่ 2 ห้างลด 50% ค่ะ
ซื้อนะครับ อาหารกลางวัน มันเป็นอาหารเช้า
และที่พวกเราจะมาซื้อเป็นประจำก็คือนมนะคะ รวมถึงของใช้สบู่แชมพู ยาสีฟันต่างๆนะคะ ซึ่งลด 50% เหมือนกัน และของใช้ในบ้านนะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่ม เครื่องซักผ้า บางทีก็มีขนมลดราคา และที่สำคัญคือเนื้อออสเตรเลียค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยคืออกเป็ดค่ะ อันนี้เราสามารถเก็บไว้ได้นานด้วยค่ะ
นี่ชิ้นใหญ่ละ
เท่ากันขายเป็นน้ำหนัก อ๋อแต่อันนี้มันก็โอเคอร่อย มันลดราคาก็ซื้อ
แฮม เฮ้ย
หมดนี้นะครับหมดไป29 ดอล
5. Shopping Asian Grocery ร้านค้าที่รวมเครื่องปรุงอาหาร วัตถุดิบต่างๆ ที่เหมาะกับ อาหาร Asian ของเราไว้ทุกอย่างเลยค่ะ 6. Home Cooking ทำกับข้าวทานกันเองค่ะ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะมากๆเลย
เนี่ย
ทำอะไรคะ
สุกี้ไง
สุกี้เหรอ สุกี้กินกับอะไร
ก็กินกับเนื้อไง
เนื้อหน้าเหรอ slow cook เหรอ
อืม slow cook มันก็ต้องกินซะหน่อยอุตส่าห์ได้
และนี่คือ beef มาในราคาลด 80% ค่ะ
3 ดอลนะ
คนช้อปปิ้ง แบบ ถูกวิธีคือทำไงคะ ขอเคล็ดลับหน่อย
ไปจนมันจะปิดไง แต่มันแบบมันปกติมันไม่เหลือนะวันนี้มันเหลือได้ไงไม่รู้
เหรอ เคล็ดลับคือไปตอนที่ห้างจะปิดเหรอ
ไม่ของมันก็มีลดตลอดแหละก็แล้วแต่ช่วงเวลาถ้าของเขาแบบไอ้พวกนี้คือถ้ามันทำสุกทิ้งไว้หลายชั่วโมงมันก็ ลดไง ไก่ก็มีลดราคาเยอะนะวันนี้แต่ลดตั้งแบบไม่เหมือนใจ
ลดไม่เยอะมาก
ลดแบบ 30%อย่างเงี้ย เดี๋ยวถ้าจะเอาประหยัดก็ไม่คุ้ม ถุงแว็กมาถุงแพ็คมาอีกถุงนึง
แพ็คดีนี่
มันแพ็คมาอีกถุงนึงไง
save ไหม น้ำจะได้ไม่ไหล เปื้อนถุง ขนาดนี้นึกว่าขาหมู
ขาหมู
ถูกมากเลยนะคะเพื่อนๆเหรอ
ยังร้อนๆอยู่เลยเพื่อนๆดูครับความนุ่มนะครับ
3 ดอลเนี่ย ว้า
เพื่อนๆครับ
ว
มันนุ่มนะครับเพื่อนๆ ที่รักเธอกินแค่ก้อนนี้วันหนึ่งก็ โปรตีนเกินเลยเนี่ย
เท่าไหร่
ฉันว่ามี300 อัม300 กรัมอัพอ่ะ
ความภูมิใจของเขานะครับ ส่วนใหญ่พวกเราจะทำกับข้าวกันอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเก็บใส่กล่อง Tupperware และแช่ไว้ถึงเวลาก็เอามาอุ่นทานได้1อาทิตย์พอดีค่ะ 7. Staff Meal อาหารจากที่ทำงาน นี้คุณมีอะไรมาฝาก
ทำงานแลกข้าว ได้มาแค่5กล่องเอง นิดหน่อย
น่าสงสารนะคะ มีอะไรมาบ้างคะวันนี้
มีกุ้งมีสเต็ก มี โซบุโก้มีไก่ย่าง มีซุปข้าวโพดกินพรุ่งนี้เช้า
สลัดปลาหมึกด้วยนะ
ก็ว่าจะมาทำอะไร
ไม่ธรรมดาสตาฟมิล อาหารจากที่ทำงานให้เอากลับบ้านได้ เราก็จะเก็บไว้กินในมื้อถัดๆไปค่ะ ก็ช่วยประหยัดเงินได้เยอะเลย 8. Dinner at home ทานอาหารที่บ้านกันค่ะ เนื่องจากพวกเราเป็นสายกิน เวลาออกไปทานนอกบ้านเราก็จะเสียค่าใช้จ่ายเยอะมากๆค่ะ ในการทานอาหารอย่างน้อยก็3อย่าง หรือก็เน้นไปทางบุฟเฟ่ไปเลย แต่พอเราทำอาหารทานเองที่บ้านก็ประหยัดไปเยอะ
หืม
ถามบอกแล้วมันเหมือนหมูย่างเลย
จิ้มเลย เผ็ด
ทำไม
ใช้ได้ไหม
อืมอร่อยนะ
หืม
โอเค
อร่อยไหม
อืม
คุณว่าเหมือนเคยลองยี่ห้อนี้ทีนึงแล้ว
อืม
ลูกชิ้นปลา ก็ ไม่ต่างกันมากขนาดนั้น
ตัวคัตเตอร์ฟิชเหรอ
อืมถูกกว่าเยอะอะ
อืม
ถูกกว่า 3 บาท
ครึ่ง เหรอ
อืม อย่างเงี้ย7 บาทอย่างเงี้ยเกือบ10 บาท อย่างนี้คุ้มกว่านะ เออกินอ่ะ นี่ว่า
9. ซีฟู้ด ถ้าเพื่อนๆอยากทานอาหารทะเลสดๆ สามารถเลือกซื้อได้ที่ตลาดปลาหรือ Sydney Fish Market ตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดของเมืองซิดนีย์ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ มีอาหารทะเลทุกชนิดให้เราเลือก มีซีฟู้ด ซาซิมิ หอย oyster และอื่นๆอีกมากมาย 10. ซูชิโร่เป็นอาหารที่พวกเราชอบมากๆ เพราะว่าราคาประหยัดและอยู่ท้อง และเรามักจะไปซื้อช่วงที่ร้านใกล้จะปิดนะคะ เพราะเขาจะลดราคา 30-50% 11. ปิกนิก พอวันหยุดเสาร์อาทิตย์มีเวลาว่าง พวกเราก็จะซื้อซูชิและของกินรวมถึงนำผลไม้ไปปิกนิกกันตามสวนสาธารณะเพื่อพักผ่อนหย่อนใจและ ประหยัดค่าอาหารกลางวันด้วยค่ะ 12. Cosmetic เพื่อนๆสามารถเลือกซื้อเครื่องสำอาง น้ำหอม โปรตีน วิตามิน ที่ร้านเคมิสได้ทุกสัปดาห์เลยนะคะ เพราะเขาจะมีโปรโมชั่นลดประมาณ 30-50% กันเลยทีเดียว โดยปกตินะคะ เรามักจะซื้อโปรตีนถังใหญ่เลย มาชง เชค ทานคู่กับข้าวโอ๊ต นม เพื่อเพิ่มโปรตีนให้กับร่างกายของเรานะคะ ในทุกช่วงเช้าก่อนไปทำงานค่ะ 13 Haircut ตัดผมกันเอง เราจะซื้อแบตเตอเรี่ยนครั้งเดียวแล้วก็มาตัดผมให้แฟนทุกสัปดาห์นะคะ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการเข้าร้านตัดผมได้เยอะมากๆเลยค่ะ 14 Shopping Good Price เพื่อนๆสามารถเลือกซื้อเสื้อผ้าแฟชั่น ชุดทำงาน ของใช้ภายในบ้านในราคาที่ถูกมากๆ ได้ที่ Kmart Target และ Big W ค่ะ
เพื่อนอันนี้คือของที่เราไปช้อปปิ้งที่ Kmart มานะคะ มีอะไรบ้างก็มี เครื่องประดับนะคะ ของพวงกุญแจ เมคอัพ สมุดนะ สมุดสเก็ต สมุดไดอารี่ สมุดจดนะคะ แล้วก็นี่ ที่ทาผมนะก็สวยๆนะคะ แล้วก็มีเสื้อนะ เสื้อนี้ก็เอาไว้แบบสำหรับใส่ไปทำงานนะ ถูกๆนะ เสื้อแบบใส่หน้าหนาวอย่างงี้เก๋ๆแฟชั่นอะไรอย่างงี้ แล้วก็มี นี่ <laughs> อุปกรณ์ ตะแกรงนะคะ เดี๋ยวได้ใช้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ลดราคาอีกนะ ใส่น้ำแข็งทำวุ้นเก๋ๆ แล้วก็มีถุงเท้านะเพื่อน น่ารักมากเนี่ย ตกคู่ละดอล2ดอลเองอะ แล้วก็ทิชชู่อย่างเงี้ยดอลเดียว ต้นพัดอย่างงี้2ดอล ถูกมาก และนี่คือของทั้งหมดค่ะ เราสามารถช้อปปิ้งของแบบในราคาประหยัดได้นะคะที่ Kmart
15 Shopping Outlet กลางใจเมือง Market City ที่นี่นะคะจะรวบรวมร้านค้า Outlet มากมายนะคะ โดยเฉพาะ TK Maxx นะคะ ซึ่งร้านนี้จะรวบรวมแบรนด์เนมทุกอย่างเลยนะคะ โดยเฉพาะเข็มขัดกระเป๋ารองเท้านะคะ เสื้อผ้าแฟชั่นของใช้ภายในบ้านนะคะ ของแบรนด์เนมต่างๆที่เขา clearance มาและก็มารวบรวมอยู่ที่ร้านนี้ในร้านเดียวนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเดินเลือกซื้อเลือกหาและเลือกลองกันได้เลย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยราคาแบรนด์เนมจะลดราคา 30-80% กันเลยทีเดียว ช่วงนี้นะคะเป็นหน้าหนาวด้วยนะคะ ก็จะมีเสื้อกันหนาวเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อโค้ทเสื้อคลุม เสื้อขนเป็ดนะคะ ที่เราสามารถลองใส่ได้เลยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ เขามีห้องลองขนาดใหญ่ให้เราได้เลือกลองด้วยนะคะ และที่พลาดไม่ได้อีกหนึ่งร้านนะคะ ก็คือ Cotton On ค่ะ ใครที่เป็นสาย fast fashion นะคะ ที่นี่เป็น Outlet ลดราคาแทบทุกวันเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถได้เสื้อผ้าสวยๆ ในราคา 5 ดอล 16 Shopping Mall Member Card ที่ห้าง Myer เพื่อนๆสามารถสมัครสมาชิกนะคะ Myer One โดยที่เราจะได้รับส่วนลดนะคะ 30-80% กันเลยทีเดียว เพื่อนๆสามารถเลือกซื้อรองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้าแฟชั่นแบรนด์เนม นาฬิกาแว่นตาหรืออื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่เขามีป้ายติดไว้นะคะ เราก็จะได้ส่วนลดทันที 17 Shopping at Uniqlo ที่นี่เพื่อนๆสามารถซื้อเสื้อผ้ากระเป๋า accessory เครื่องแต่งกายต่างๆ รวมถึงชุดทำงานด้วยนะคะ ได้ที่นี่โดยเฉพาะวันพิเศษวันหยุดนะคะ หรือช่วงที่เขา clearance นะคะ เราจะได้ราคาพิเศษลด 30-90%
ไม่ได้
ได้ RFDI ทำไมไม่ได้
เหรอ มันรู้เลยเหรอ
เออ เราก็แค่เช็คว่ามันถูกไหมเฉย
ถูกว่าเช็ค 7.93 อัน ของเธอ5 ดอล อีกหนึ่งเคล็ดลับการ save เงินของพวกเรานะคะ ก็คือ ป้ายเซลล์ค่ะเพื่อนๆ พวกเราไปเดิน Uniqlo บ่อยมากนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้าน แล้วมันมักจะมี เสื้อผ้าลดราคาหรือกระเป๋าหรือหมวกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งเวลามันตกรุ่นหรือบางทีมันจะเหลือไซส์ใหญ่บ้างหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมา ลดราคาเสื้อนี้นะคะ ก็คือ จากราคา 24 ดอลนะคะ 25 ดอลก็เหลือแค่ 10 ดอลเงี้ยค่ะ ก็คือลดไป 60% อะไรเงี้ย แล้วก็เป็นเสื้อแบบ หน้าหนาวคอเต่าอะไรอย่างงี้ก็เหมาะกับ ตอนนี้พอดีเลยนะคะที่เราใส่ เงี้ยค่ะ เราก็จะได้ของราคาถูกนะคะ อย่างอันนี้เสื้อสเวตเตอร์อย่างเงี้ยแบบ มันแบบว่าขายดีจนมันเหลืออาจจะเหลือแค่ 2-3 ตัวอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็มาลด จากแบบราคา 30 กว่าดอลเนี่ย เหลือ 5 ดอลเนี่ยค่ะเพื่อนๆใบนี้นะคะ จริงๆแล้วจาก 50 ดอล เหลือ 15 ดอล นี่ เราก็ได้มาเป็นใบสุดท้ายเลยนะ ก็เลยต้องแบบโอเค ได้สีนี้ก็เอา ใหญ่มากจุของได้เยอะด้วย ปรับเป็นแบบหนังนะคะ นุ่มนิ่ม น่ารักมาก เราก็จะช็อปแบบนี้ละค่ะ ก็เสื้อชุดชั้นในแบบนี้จากราคา เต็ม 30 ดอลนะคะ นี่เหลือ 5 ดอลเพื่อนๆ เหลือ 5 ดอลจ้า จัดไปจุกๆ อันนี้ก็เหมือนกัน เราก็มีหลายสีเลย จัดไปให้คุ้มนะจ๊ะ
18 ช้อปปิ้งอิเล็กทรอนิกส์ที่ JB Hi-Fi ที่นี่นะคะ เป็นร้านที่รวบรวมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ ข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ทุกชนิดนะคะ เราสามารถจะมาเลือกซื้อเลือกหาที่นี่ได้ และเขาก็จะมีลดราคาทุกสัปดาห์เลยนะคะ เราสามารถเลือกมาเลือกซื้อเลือกหาในราคา 50% นะคะ
19 Shopping Outlet ที่ Birkenhead Point ที่นี่นะคะเป็น Outlet ขนาดใหญ่ที่รวบรวมสินค้าแบรนด์เนมต่างๆ มากกว่า 200 ร้านค้านะคะ ที่เพื่อนๆสามารถช้อปปิ้งเสื้อผ้าแฟชั่นกระเป๋าโดยเฉพาะรองเท้านะคะ ลดราคาตั้งแต่ 50-90% เพื่อนๆที่สำคัญนะคะ เพื่อนจะได้ช็อปสินค้าของดีในราคาที่ถูกมากๆเลยค่ะ
20 Shopping Second Hand ที่ Kirribilli Market หรือ Glebe Market นะคะ ที่นี่เป็นตลาดนัดมือสองที่รวบรวมสินค้าแฟชั่น งานคราฟต์ งานวินเทจใหม่นะคะ รวมถึงการแลกเปลี่ยนเสื้อผ้ามือสองนะคะ เราก็จะได้ของดีในราคาที่ถูกมากๆเลยค่ะ
21 Gift Cards บัตรของขวัญ บัตรกำนัลที่สามารถใช้แทนเงินสดได้ ถ้าเราซื้อในช่วงลด 50% เราก็จะได้แลกซื้อของในราคาที่ถูกไปอีกค่ะ
22 ช้อปปิ้งออนไลน์ที่ Temu หรือ Facebook Marketplace ที่นี่เพื่อนๆสามารถช้อปปิ้งได้เหมือน Shopee บ้านเราเลยจะได้สินค้าในราคาถูกมากๆ และส่งถึงบ้านเรา 23 โบนัส Cashback เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Shopback ไว้ในมือถือ โดยที่หากเราไปทานอาหารไปกินไปใช้ไปเที่ยวนะคะ เราก็สามารถใช้แอปนี้นะคะ สแกนจ่ายเงิน และเราก็จะได้ 10% Cashback กลับมาค่ะสำหรับร้านที่ร่วมรายการนะคะ 24 Bookstore and Library หลังจากที่เราไปช้อปปิ้ง กินเที่ยวและใช้ชีวิตกันมากมายแล้วนะคะ ที่สำคัญเราต้องไปหาอ่านหนังสือที่ช่วยพัฒนาชีวิตของเราให้ดีขึ้น ช่วยเรื่องวางแผนการเงินหรือไอเดียความรู้ต่างๆนะคะ โดยเราชอบไปที่คิโนคุนิยะนะคะ ที่อยู่กลางใจเมือง รวมถึงถ้าเราสนใจหนังสือเรื่องไหนเราก็จะไปยืมที่ New South Wales Library ซึ่งเราสามารถสมัครสมาชิกฟรีค่ะ
And then so you can put both on top of each other, that's fine in that way.
25 Walk around city เพื่อนๆสามารถใช้วิธีการเดินแทนการนั่งรถนะคะ เพราะว่าจะช่วยให้เราได้เห็นเมืองมุมมองที่สวยงาม รวมถึงได้สัมผัสบรรยากาศที่แท้จริง และช่วยประหยัดค่ารถของเราไปได้เยอะมากๆเลยค่ะ 26 Natural Therapy ให้ธรรมชาติบำบัดร่างกายและฮีลใจของเรา 27 Church or Temple เพื่อนๆสามารถไปพักผ่อนหาความสงบ หาความสวยงามตามความเชื่อและความศรัทธาได้ที่โบสถ์หรือวัด 28 Heritage Building Tour เพื่อนๆสามารถเข้าชมอาคารเก่าแก่ที่มีชื่อเสียง และมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจได้ทั้งแบบฟรีๆและเสียเงิน แต่ที่สำคัญเพื่อนๆจะได้ถ่ายรูปสวยๆคู่กับอาคารนั้นๆ เป็นความทรงจำที่ประทับใจไม่รู้ลืม 29 Free Entry ที่นี่เพื่อนๆสามารถเข้าชมงานศิลปะ Art Gallery และพิพิธภัณฑ์ ณ ที่ต่างๆได้ฟรี 30 Free Activities ที่นี่มีกิจกรรมฟรีเยอะแยะมากมาย ที่เพื่อนๆสามารถไปเที่ยวและใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และที่สำคัญสบายกระเป๋าตังของเรามากๆเลยค่ะ อาทิเช่น มีสระว่ายน้ำฟรีๆอยู่ริมทะเลสวยๆ มีทางเดินป่าชิลๆ มีที่ให้เราตกปลา มีสวน มีลานน้ำพุสวยๆ และช่วงนี้ก็มีงานแสงสีเสียงตระการตา วิวิด จัดแสดงท่ามกลางอากาศหนาวๆ สุดโรแมนติก I have a dream แด่ทุกๆความฝันของเพื่อนๆทุกคนนะคะ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ใช้ชีวิตอยู่ในออสเตรเลีย ไม่มากก็น้อย ขอบคุณค่ะ